โดยการเดินทางไปที่หน่วย 9900 แล้วก็ส่งสัญญาณว่าจะโจมตีอิหร่านกลับอย่างหนัก แล้วก็แบบที่ไม่เคยมีใครเห็นมาก่อน ทำให้หลายฝ่ายถอดรหัสนะคะบอกว่าหรืออาจจะเป็นการใช้หน่วยนี้ในการ โจมตีอิหร่านนะคะหน่วยนี้คืออะไรไปทำความรู้จักกันนิดหนึ่งนะคะหน่วย 9900 ของอิสราเอลเป็นหน่วยที่สังกัดในหน่วยข่าวกรองนะคะคล้ายๆกับ หน่วยที่เราเคย เล่าให้ฟังก่อนหน้านี้ก็คือ 8200 นะ8200 ก็มีบทบาทในเรื่องของการทำสงครามไซเบอร์แต่ว่า 9900 จะมีความต่างกันไปจาก 8200 นะคะ 9900 เนี่ยเป็นหน่วยที่อยู่เบื้องหลังการทำสงครามแม่นยำ ของกองกำลังป้องกันตนเองอิสราเอลหรือว่า IDF เป็นหน่วยที่หลายฝ่ายระบุว่า ลึกลับมากที่สุดหน่วยหนึ่งของกองกำลังป้องกันตนเองอิสราเอล โดยหน่วยนี้นะคะทหารที่อยู่หน่วยนี้ ถือเป็นกลุ่มที่กองทัพอิสราเอลให้ความสำคัญมากที่สุดกลุ่มหนึ่งและทุกคนเป็นที่น่าสังเกตว่าอยู่ใน กลุ่มคนที่มีอาการออทิสติก ทหารที่ทำหน้าที่ในโครงการ โรอิมราโชกนะฮะ ก็คือโครงการที่อยู่ในหน่วยของ 9900 เนี่ย โครงการนี้เป็นโครงการที่คัดเลือกผู้ที่มีอาการออทิสติกที่อยู่ในกลุ่มยกเว้นการเป็นทหารเข้ามาฝึกฝนเพื่อประจำการ โดยพลเรือนที่เข้ามาเนี่ยจะมีทั้งผู้ชายและก็ผู้หญิงที่เป็นออทิสติก จะได้เรียนรู้วิธีถอดรหัสแผนที่และภาพถ่ายทางอากาศในช่วงแรกก่อนจะเข้าประจำการ และทหารกลุ่มนี้นะคะ เป็นคนที่มีพรสวรรค์ในการวิเคราะห์ตีความแล้วก็ทำความเข้าใจภาพถ่ายดาวเทียมและแผนที่ได้ในระดับที่เกินกว่าคนปกติทำนะคะเพราะว่าคนที่มีอาการออทิสติกเนี่ยจะมีความพิเศษมากนะคะการเรียนรู้บางอย่างเนี่ยจะทำได้เหนือกว่าคนทั่วไปนะคะ ทำไมคนเหล่านี้จึงสามารถมองภาพถ่ายต่างๆได้มากกว่าปกติหมายความว่าสามารถจับรายละเอียดได้มากกว่าสายตาของพวกเรานะคะ ทหารที่ประจำการในหน่วย 9900 เนี่ยสามารถที่จะนั่งอยู่หน้าแผนที่อิเล็กทรอนิกส์ได้หลายชั่วโมงเพื่อสังเกตการเปลี่ยนแปลงแม้จะเป็นการเปลี่ยนแปลงเพียงเล็กน้อยซึ่งเป็นความสามารถที่ คน ปกติทำไม่ได้นะต้องเป็นคน ที่มีความพิเศษเท่านั้น และนี่คือ เรียกว่า ทหารประจำการในหน่วยนี้จะเป็นคนที่มีความพิเศษทั้งสิ้นนะคะโดยสำหรับการทำสงครามกับเฮซบอลเลาะห์ในคราวนี้ซึ่งก็ดุเดือดมาตั้งแต่ปลายเดือนกันยายนนะคะหน่วย 9900 เนี่ยได้ค้นหาภาพต่างๆจำนวนมากเพื่อที่จะค้นหาการเปลี่ยนแปลงเพียงเล็กน้อย ก็คือมีหน้าที่ในการ gather นะฮะเอาข้อมูลทั้งหมดที่มีอยู่เป็นร้อยเป็นพันเป็นหมื่นเป็นแสนไฟล์เนี่ย มาเรียงอยู่ตรงหน้า เข้าระบบ แล้วก็ใช้เวลาในการพินิจพิเคราะห์ เพื่อจะดูความเปลี่ยนแปลงเพียงเล็กน้อย จาก พันหมื่นหรือแสนไฟล์นะคะ ซึ่ง การเปลี่ยนแปลงเพียงเล็กน้อยที่สังเกตได้เนี่ย มันนำไปสู่การ ระบุ เป้าหมาย ที่จะวาง ระเบิดแสวงเครื่องข้างถนนช่องระบายอากาศเหนืออุโมงค์หรือการเพิ่มคอนกรีตเสริมอย่างกระทันหันซึ่งบ่งชี้ว่าจุดดังกล่าวเนี่ยเป็นบังเกอร์นะคะ อันนี้ก็คือ เรื่องของหน่วย 9900 และที่เราเอาหน่วยนี้มาเล่าให้ฟังว่าเป็นยังไงแล้วมีความพิเศษยังไงเนื่องจาก
ولعت ولعت،
ทาง รัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหมโยอาฟ
يا الله أكبر، يا الله أكبر.
กาแลนต์เดินทางไปที่นั่นเมื่อคืนที่ผ่านมาแล้วก็ส่งสัญญาณนะคะบอกว่า
شويفات بشويفات.
อิหร่านจะโดนโจมตีตอบโต้กลับหนักอย่างแน่ๆและเป็นวิธีการโจมตีที่ไม่เคยมีใครเห็นมาก่อนคนก็เลยไปผูกโยงนะคะว่าเอ๊ะหรือจะเป็นการใช้หน่วย 9900 เพราะว่าในปฏิบัติการสังหารผู้นำเฮซบอลเลาะห์ก็คือนัสซัน นัสรัลเลาะห์เมื่อ 29 กันยายนที่ผ่านมาหนึ่งใน คนที่ทำหน้าที่ในการรวบรวมข้อมูลทั้งหมดที่มีอยู่มากมายมหาศาลแล้วก็ชี้เป้ารวมถึง analyze หรือว่าวิเคราะห์ จุดที่เป็นเป้าหมายว่า มันมีอุปสรรคขัดขวางมีการสร้าง อุโมงค์หนาขนาดไหนอะไรอยู่ตรงไหนบ้างเนี่ย หน่วยนี้เป็นหน่วยหนึ่งที่ทำหน้าที่นั้นนะคะวิเคราะห์ข้อมูลอย่างที่บอกเป็นมากมายมหาศาลแล้วก็สังเกตความผิดปกติเล็กๆน้อยๆแล้วก็เอามาปะติดปะต่อรวบรวมเป็นข้อมูลก่อนที่จะนำมาเป็นแผนและสามารถสังหารนัสรัลเลาะห์ได้สำเร็จนะคะ นี่คือพิษสงของ 9900 ซึ่ง คนก็เลยบอกว่าหรือจะใช้หน่วยนี้นะเป็นเครื่องมือเป็นหลักในการตอบโต้อิหร่านซึ่งถ้าเกิดเป็นเช่นนั้นแปลว่าการโจมตีตอบโต้จะเป็นการใช้ ความเชี่ยวชาญและความเหนือชั้นของหน่วยข่าวกรองบวกกับ ความสามารถและความก้าวหน้าทางการทหารนะคะอันนี้ก็คือ ความเคลื่อนไหวที่เกิดขึ้นก่อนที่นายกรัฐมนตรีเนทันยาฮูจะยกหูหารือคุยกับประธานาธิบดีโจไบเดนของสหรัฐ โดยการหารือของผู้นำ ทั้งสองชาติเกิดขึ้นเมื่อคืนที่ผ่านมาแล้วก็ยาวนานอยู่ประมาณ30นาทีนี่เป็นครั้งแรกนับตั้งแต่เดือนสิงหาคมนะคะที่โจไบเดนได้ต่อสายคุยกับเนทันยาฮูโดยทั้งสอง มีความ เรียกว่าบาดหมางกันพอสมควรในเรื่องของวิธีการและก็แนวทางในการทำสงครามในฉนวนกาซาเพราะว่าในช่วงหลังๆประธานาธิบดีโจไบเดนออกอาการว่าไม่พอใจเนทันยาฮูที่ใช้วิธีการ ในบางครั้งนะคะที่โจมตีไม่เลือกเป้าแล้วก็ทำให้พลเรือนบาดเจ็บแล้วก็เสียชีวิตจำนวนมากในฉนวนกาซารวมถึงการที่เนทันยาฮูไม่พยายามอย่างเต็มที่ในการที่จะเจรจาหาข้อตกลงหยุดยิงกับกลุ่มฮามาส ตามแผนของไบเดนที่เสนอมาตั้งแต่เดือนพฤษภาคมก็เลยทำให้ความสัมพันธ์ค่อนข้างจะห่างเหินกันไปแล้วก็ไม่ค่อยจะได้พูดคุยกันแบบใกล้ชิดเท่าไหร่นะคะจนกระทั่งเมื่อคืนที่ผ่านมา โดย ในช่วงของการหารือนะคะ มีรายงานว่าเป็นไปอย่าง ภาษาอังกฤษคือ productive นะคะมักมีผลออกมาจากการหารือเยอะพอสมควรแล้วก็ แน่นอนว่าการหารือเป็นการคุยกันว่าจะใช้วิธีการ ใดในการตอบโต้อิหร่านนะคะ
Hi, good afternoon, everybody. Just give you a
หลังจากหารือเสร็จเรียบร้อยทางโฆษกทำเนียบขาวก็คือแครินชองปีแอร์ได้ออกมาแถลงข่าวนะคะบอกว่า
last
เป็นไปในเชิงบวกแต่ไม่ให้รายละเอียด
Minister. Discussed
ว่าการหารือ
many and
มีผลสรุปเป็นอย่างไร
you all know,
โดยเฉพาะวิธีการที่จะใช้ในการตอบโต้ต่ออิหร่านนะคะ
have been discussing
ทางด้านสำนักข่าว Axios ของสหรัฐก็ไปขุดไปแคะมานะคะว่าตกลงสองคนเนี่ยคุยเรื่องอะไรกัน แล้วก็รายงานว่าประธานาธิบดีไบเดนได้ยืนยันหลังจากหารือกับนายกเนทันยาฮูว่าสหรัฐอันที่หนึ่งหลักการก็คือสนับสนุนอิสราเอลในการป้องกันตนเอง ซึ่งการป้องกันตนเองของอิสราเอล ส่วนหนึ่งก็คือการที่อิสราเอลมีสิทธิ์ในการโจมตีอิหร่านกลับเนื่องจากอิหร่านโจมตีอิสราเอลเข้ามาก่อนเมื่อวันที่2ตุลาคมนะคะ แล้วก็ระบุด้วยว่านอกเหนือจากการมีสิทธิ์ในการป้องกันตนเองจากอิหร่านแล้วยังมีสิทธิ์ป้องกันตนเองจากพันธมิตรของอิหร่านหรือ proxy ของอิหร่านในภูมิภาคซึ่งก็รวมถึงฮูตีเฮซบอลเลาะห์แล้วก็ฮามาสด้วย อย่างไรก็ตามนะคะ แม้จะมีการออกมาบอกว่าอิหร่านมีสิทธิในการป้องกันตนเองมีสิทธิในการ โจมตี อิหร่านแต่ว่า อีกด้านหนึ่งก็มีรายงานข่าวออกมาเช่นกันนะคะว่าอิสราเอลยังไม่ได้มีการแจ้งแผนการที่ชัดเจนว่าจะใช้วิธีการอะไรในการโจมตีให้กับผู้นำสหรัฐ และสหรัฐ ได้ระบุนะคะว่าจะไม่เข้าร่วมกับอิสราเอล ถ้าเกิดอิสราเอลจะปฏิบัติการโจมตีโครงการนิวเคลียร์ของอิหร่านนะก็ยืนยันในจุดยืนเดิมเหมือนกับที่ไบเดนได้ให้สัมภาษณ์ไว้เมื่อวันที่ 3 ตุลาคมที่ผ่านมานะคะ มีการอธิบายว่าสาเหตุที่สหรัฐไม่ เข้าช่วยหรือว่าจะไม่ร่วมปฏิบัติการกับอิสราเอลถ้าเกิดอิสราเอลจะโจมตีนิวเคลียร์ของอิหร่านเพราะว่าไม่เชื่อนะคะว่า จะสามารถเปลี่ยนแปลงสถานการณ์ได้นะแล้วก็จะเป็นการเร่งให้อิหร่านเนี่ยยิ่งเร่งพัฒนาอาวุธนิวเคลียร์ให้เร็วมากขึ้นกว่าเดิมยังไม่นับรวมถึงว่าจะนำไปสู่การลุกลามขยายวงของสงคราม ในภูมิภาคหรือไม่นะคะ